ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาอธิบายการออกแบบห้องน้ำโดยจะเป็นแนวท่อน้ำโสโครกท่อน้ำทิ้งแล้วก็ท่ออากาศค่ะ ของ Apartment 2 ชั้น โดยจะมีห้องน้ำอยู่ 14 ห้องนะคะ โดยจะเลือกออกแบบห้องน้ำที่อยู่ทางซ้ายมือตรงนี้ เราออกแบบแนวท่อได้เป็นรูปนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีท่อ waste ท่อ soil แล้วก็ท่อ vent นะคะ โดยท่อ waste จะเป็นท่อของน้ำทิ้งค่ะ ท่อ soil จะเป็นท่อของน้ำโสโครก โดยจะมี for clean out นะคะ เพื่อไม่ให้ท่ออุดตันค่ะ ตรงนี้จะเป็นของท่อ soil ส่วน for clean out ตรงนี้นะคะ จะเป็นของท่อ waste ค่ะ โดยจะมีขนาด 3 นิ้วค่ะ แล้วก็ขนาดของท่อ waste นะคะ จะเป็น 3 นิ้วอยู่ใต้พื้น ขนาดของท่อ soil ก็จะเป็น 4 นิ้วอยู่ใต้พื้นเหมือนกันค่ะ ส่วน vent จะเป็น 2 นิ้วนะคะ อยู่ใต้พื้นเหมือนกันค่ะ ส่วนทางออกนะคะ จะเป็นอยู่ตรงชาร์ปท่อค่ะ แล้วก็ลงไปตรงนี้ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ